สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today ครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว่า ฟังแล้วเลือดลมในกายมันสูบฉีด กับสถานการณ์ร้อนๆบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่ตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันมีช็อตเด็ดที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องยิ้มมุมปาก เมื่อมีรายงานว่าแค่เสียงของพยัคฆ์ร้ายแห่งเวหาของเราบินผ่านไปแว่วๆ ก็ทำเอาทหารเพื่อนบ้านถึงกับวงแตกวิ่งหาที่หลบกันวุ่นวาย เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาที่มีการเสริมกำลังพลและขนยุทโธปกรณ์หนักเข้ามาประชิดชายแดน เหมือนเตรียมจะเปิดฉากอะไรสักอย่าง สร้างความตึงเครียดไปทั่วบริเวณ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเครื่องบินขับไล่ F16 จากกองบิน1โคราชของเราทะยานขึ้นฟ้าพร้อมซ้อมรบตามวงรอบปกติ ใช่ครับ แค่ตามวงรอบปกติ ไม่ได้บินไปใกล้ชายแดนเลยแม้แต่น้อย แต่เสียงคำรามอันทรงพลังของเจ้า F16 นี่สิครับ ที่มันดังไปถึงฝั่งตรงข้าม คุณวาสนานักข่าวสายทหารชื่อดังได้โพสต์ข้อความสั้นๆ แต่ได้ใจความว่า F16 กองบิน1โคราช ขึ้นฝึกบินลาดตระเวนตามรอบปกติในเขตอีสาน ไม่ได้ไปบินใกล้ชายแดน แต่แค่แว่วเสียงเขมรวิ่งหาที่หลบกันวุ่น โอ้โห แค่ได้ยินเสียงก็วิ่งกันป่าราบขนาดนี้เลยเหรอครับ งานนี้ชาวเน็ตไทยก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงบารมีและความเกรงขามของกองทัพอากาศไทย และเจ้า F16 ของเรานั่นเองครับคำถามคือทำไมเสียงเครื่องบินขับไล่ลำเดียว ถึงทำให้ทหารที่เตรียมพร้อมรบต้องแตกกระเจิงขนาดนี้ เจ้านกเหล็กที่ชื่อ F16 มันมีดีอะไร แล้วถ้าเกิดเหตุปะทะกันจริงๆ ทัพฟ้าไทยเราพร้อมแค่ไหน วันนี้ Thailand Story Today จะพาทุกท่านไปเจาะลึกทุกมิติ กับตำนานของ F16 ไทย ที่ได้ชื่อว่าโหดจัดจนสามารถถล่มข้าศึกได้ทั้งกองพัน ต่อไปเราไปดูคอมเมนต์จากพี่น้องชาวไทยกันบ้างครับ ว่าหลังจากที่เห็นข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง มาดูคอมเมนต์แรกครับ ซ้อมบ่อยๆครับ เพื่อนบ้านจะได้ชินหู เวลามาจริงๆ จะได้ไม่ตกใจ คอมเมนต์ต่อมาครับ เปลืองน้ำมันครับพี่ แค่เปิดเสียงจาก YouTube ดังๆ เขาก็วิ่งแล้ว คนนี้มาสายประหยัดนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่ขนาดแค่ส่งเสียงทักทาย ถ้าบินไปโฉบต่ำๆแล้วโบกมือให้ คงมีคนสลบคาบังเกอร์แน่ ต่อมาคอมเมนต์สุดท้ายครับ F16 แค่ไอนะ ยังไม่ได้จาม เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับคอมเมนต์สุดสร้างสรรค์จากชาวไทยเรา นี่แค่ตัวอย่างนะครับ ต้องยอมรับเลยครับว่าคนไทยเรานี่อารมณ์ขันไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ เรากลับมาเข้าเรื่องราวเจาะลึกความน่าเกรงขามของเจ้า F16 กันต่อเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่า F16 ที่เราพูดถึงไม่ใช่ F16 ธรรมดานะครับ โดยเฉพาะฝูงบินจากกองบิน1โคราช ถือเป็นฝูงบินขับไล่แนวหน้าของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ เครื่องบินที่ประจำอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ในโครงการที่เรียกว่า Mid Life Upgrade หรือเรียกย่อๆว่า MLU ครับ การอัปเกรดนี้เปรียบเสมือนการผ่าตัดใหญ่ เปลี่ยนเครื่องบินรบยุคเก่า ให้กลายเป็นเครื่องบินรบยุค 4.5 ที่มีความสามารถทัดเทียมกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่เลยทีเดียว ระบบเรดาร์ถูกเปลี่ยนให้ทันสมัยขึ้น มองเห็นได้ไกลขึ้นและแม่นยำขึ้น ระบบคอมพิวเตอร์และห้องนักบินปรับปรุงให้เป็นแบบดิจิตอลทั้งหมด ทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องบินและอาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด คือมันฉลาดขึ้นเก่งขึ้นและอันตรายขึ้นหลายเท่าตัวครับ ทีนี้มาถึงไฮไลท์ที่ทำให้ F16 ของเราน่ากลัวจับใจ นั่นคือระบบอาวุธครับ ในคลิปเราจะเห็นภาพทหารอากาศของเรากำลังติดตั้งระเบิดขนาดใหญ่มาก ที่เรียกกันติดปากว่าไข่ยักษ์ ใช่ครับท่านผู้ชม มันสมชื่อจริงๆ ระเบิดพวกนี้มันมีน้ำหนักตั้งแต่ 1,000 ไปจนถึง 2,000 ปอนด์ ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้ามันถูกทิ้งลงไปอะไรจะเกิดขึ้น บอกได้คำเดียวว่าหายเป็นแถบครับ และความพีคของไข่ยักษ์ของไทยเราก็คือ เราผลิตเองได้ในประเทศครับ โดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือสทป.เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการพึ่งพาตนเองด้านทหาร ถ้าเกิดสถานการณ์คับขันขึ้นมาจริงๆ เราไม่ต้องไปรอซื้อจากใคร เรามีไข่ยักษ์พร้อมเสิร์ฟให้ฝ่ายตรงข้ามแบบไม่อั้น กินกันแบบจุกๆกันไปเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นครับ นอกจากระเบิดทำลายล้างสูงแล้วที่ปลายปีกของเจ้า F16 ยังติดตั้ง missile อากาศสู่อากาศ หรือ Air to Air Missile เอาไว้ต่อสู้กับเครื่องบินรบของข้าศึกโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ระยะประชิดด้วย missile นำวิถีด้วยความร้อน หรือการยิงจากระยะไกลด้วย missile นำวิถีด้วยเรดาร์ F16 ของเราก็ทำได้หมด เรียกว่าครบเครื่องทั้งงานบุกโจมตีภาคพื้นดิน และงานครองความเป็นเจ้าอากาศเลยทีเดียวเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าทำไมฝั่งตรงข้ามถึงต้องผวา เราต้องไปดูยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาที่พัฒนาขึ้นมาในช่วงหลายปีหลังบ้างครับ หลังจากเหตุการณ์ปะทะกันเมื่อปีพ.ศ. 2554 ที่บริเวณปราสาทเขาพระวิหาร ซึ่งตอนนั้นทั้งสองฝ่ายใช้ปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้องสาดใส่กันอย่างดุเดือด ทางกัมพูชาก็ได้เรียนรู้และจัดหาอาวุธใหม่ๆเข้ามาประจำการ โดยเฉพาะอาวุธที่ได้มาจากพี่ใหญ่อย่างประเทศจีนครับที่น่าจับตามองก็คือจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ซึ่งเป็นอาวุธที่ยิงถล่มเป้าหมายเป็นพื้นที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง และที่สำคัญไปกว่านั้นคือระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า KS-1C ซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่มีระยะยิงไกลถึง 70 กิโลเมตร นี่คือตัวเปลี่ยนเกมเลยครับ เพราะมันหมายความว่าเครื่องบินรบของเราไม่สามารถบินเข้าไปทิ้งระเบิดแบบตรงๆ เหมือนในอดีตได้อีกต่อไป เพราะมีความเสี่ยงที่จะถูกเจ้าระบบนี้สอยร่วงได้ เมื่อกัมพูชามีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่อันตราย แล้วทัพฟ้าไทยเราจะทำยังไงล่ะ จะบินเข้าไปเสี่ยงหรอครับ คำตอบคือไม่จำเป็นเลยนี่คือจุดความเหนือชั้นของ F16MLU ของเราจะแสดงอานุภาพออกมาครับ เรามีสิ่งที่เรียกว่าอาวุธปล่อยนำวิถีนอกระยะสายตา หรือ Stand Off Weapon ครับ ถึงแม้ในปัจจุบันของเรายังไม่มี JDAM ของอเมริกาประจำการอย่างเป็นทางการ แต่กองทัพอากาศไทยเราไม่เคยหยุดนิ่งครับ ได้มีการจัดหาชุดคิดระเบิดร่อนนำวิถีจากเกาหลีใต้ที่เรียกว่า KGGB ซึ่งมีความสามารถใกล้เคียงกับ JDAM มาก หลักการทำงานของมันสุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชม แทนที่เราจะบินเข้าไปตรงๆ เหนือเป้าหมายเพื่อทิ้งระเบิด นักบินของเราสามารถปล่อยระเบิดร่อนนี้จากระยะที่ปลอดภัย ห่างจากเป้าหมายได้ไกลสุดถึง 120 กิโลเมตร ในขณะที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกัมพูชามีระยะการยิงแค่ 70 กิโลเมตร นั่นหมายความว่า F16 ของเราสามารถลอยลำอยู่นอกวิสัยการยิงของศัตรูได้อย่างสบายๆ แล้วก็ปล่อยของขวัญให้มันร่อนเข้าไปในบริเวณเป้าหมายอย่างแม่นยำ ด้วยระบบนำวิถี GPS โดยที่ฝั่งตรงข้ามทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่นั่งมองระเบิดลอยเข้ามาหาแบบตาปริบๆ นี่แหละครับคือความน่ากลัวของการรบสมัยใหม่ และเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแค่เสียง F16 ของเราก็สร้างความหวาดผวาได้ถึงเพียงนี้ เพราะฝ่ายตรงข้ามรู้ดีว่าถ้าเกิดการปะทะกันจริงๆ พวกเขาไม่สามารถหยุดยั้งอาวุธไฮเทคของทัพฟ้าไทยได้เลยแม้แต่น้อย ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมของกองทัพอากาศไทย ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า all day all night คือพร้อมรบตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าคำสั่งจะมาเมื่อไหร่ ที่ไหน อย่างไร นักบินและยุทโธปกรณ์ของเรา พร้อมทะยานขึ้นฟ้าเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติได้ในทันที เหตุการณ์ที่เสียง F16 ทำให้ทหารกัมพูชาวิ่งหนีอาจจะดูเป็นเรื่องตลกขบขัน แต่มันแฝงไปด้วยนัยยะสำคัญทางทหารครับ มันคือการข่มขวัญและการแสดงแสนยานุภาพโดยที่เรายังไม่ต้องออกแรงอะไรเลยครับ เป็นการส่งสารไปเตือนถึงฝั่งตรงข้ามว่าอย่าลองดี แน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามหรือการสู้รบหรอกครับ เพราะมันมีแต่ความสูญเสีย แต่การมีกองทัพที่เข้มแข็งและน่าเกรงขาม ก็เป็นหลักประกันที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราไม่ต้องไปรบกับใคร เพราะไม่มีใครกล้าที่จะมารบกับเรานั่นเองครับ และนี่คือความเกรียงไกรของ F16 ไทยที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากท่านผู้ชมชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thailand Story Today ของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ